เราคลอดพร้อม
หา
อ่าอุ้ย
คิมพูดว่าปีหน้าไงแต่ถ้ามันได้ก็คือจับมือกันท้องแล้วคลอดพร้อมกัน
เออ
ว้าว
จริง
เขาให้สัมภาษณ์อย่างนี้จริง
นี่ไม่เคยโกหกย่าเออ
เขาอยากตองพร้อมย่าเออ
ใช่เขาบอกว่าเคยแกล้งๆคุยกัน
เออ
ว่าเออเดี๋ยวเราท้องพร้อมกันเราคลอดพร้อมกันแต่เราไม่ดองกัน
แต่ไปพร้อมกัน
อ๋อโอเคโอเคนึกออก
เนอะ
ย่าตกใจนึกว่าข่าว fake news
ไม่ไม่ไม่ค่ะเคยคุยกันจริงๆ
เออ
เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นคนสุดท้ายที่ยังไม่ได้แต่งในแก๊งอ่ะ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
รอฉันหน่อยเหรอ
ตกเทรนนิดหน่อย <laughs> ก็เลยคิดว่าโอ้ถ้าได้ก็ดีไม่อยากเป็นแบบสันโดษอยู่คนเดียวที่ยังไม่ได้ท้องอะไรอย่าง
เออ แต่เพื่อนเขา
ก็เหมือนอยาก
เงี้ยไม่มี
บอกเขา
ไปพร้อมๆเพื่อน
ลูก แต่ว่าฉันยังไม่พร้อม
ตอนนั้นมันอารมณ์ไหนที่รู้สึกว่าอยู่ดีก็มี
เออ
topic นี้ขึ้นมาว่าเธอ
เออต้องมาคุยกัน
เพราะว่าเอาจริงๆมันคือ top มันคือคำถามที่ทุกคนถามทุกที่ที่ไปอะค่ะว่าเมื่อไหร่จะมีน้องมาเลย
เอาเมื่อของเราน่าจะเป็นเมื่อไหร่แต่งก่อนนะ
อือหือ เหมือนเขาข้ามมานั้นไปแล้วอะค่ะ
เอาภาพมันไป
มองอนาคตร่วมกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างแต่งใกล้ๆกัน
ใช่ใช่ใช่เพราะ ใช่เพราะว่าแบบมั่นมาเกือบจะ2 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยข้ามอันนั้นไปเลยก็ คุยกับณเดชน์เรื่อยๆค่ะเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันเป็นคำถามที่เราตอบกันไม่ได้เหมือนมันเป็น feeling ว่าเมื่อไหร่ที่แบบมองตาแล้วกันแล้วก็แบบ
เออ
เอาเลยพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปถึง
หมาย
เอาเลย
ไม่ไม่หมายความว่า like
ถึง หมายถึงแต่ง
ไม่ไม่
ท้องพร้อมกันหมายถึง
ใช่ใช่ใช่เรื่อง
อ๋ออ๋อ
แต่งอะแต่งแน่นอนค่ะ
เออ
แสดงว่าตอนที่คุณกับคุยกับคิมมันมีภาพนั้นอยู่แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเดินชั้นสี่ไปแผนกเด็กด้วยกันไปนู่นไปนี่ด้วยกันอย่างนี้
ก็มีค่ะแต่ว่าเหมือนแบบย่ากับณเดชน์ยังไม่ได้แบบตกลงกันว่าเมื่อไหร่เหมือนมันยังไม่แบบคลิกว่าจะ ตอนนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็แสดงว่าคิม
แต่มันก็ไม่ติดใช่ไหมถ้าแบบว่าแต่งต้นปีหน้าแล้วท้องกันกลางปีหน้าพร้อมกัน
แต่หนูไม่ได้แต่งต้นปีหน้านะหนูแต่งแบบเกือบกลางปีแล้วนะ
ก็
อ๋อ มาถึงกลางปีหน้า
เอาอีกแล้ว
ใช่กลางปีหน้า
กลางปีหน้ากลางปีหน้า
ย่าถามพี่ณเดชน์พูดยังคะ
อ่า
ยะโนหลังเกือบครึ่งปีแน่นอนค่ะ
ครึ่งปีหน้าครึ่ง
เออ
ครึ่งปี
เลยกลางปี
ใช่
หลัง
ไปแล้วครึ่งปีหลัง
ใช่ใช่ใช่อือหือ
แต่ว่าเพื่อนเขาบอกว่าเขาออกตัวเลยนะเขาไม่ดองกับย่านะ
ไม่ดองกัน
ไม่ดองแปลว่าอะไร
หมายถึงว่าถ้าเกิด
แต่ว่าแบบ
อะคะ
มีลูกอ่ะลูกจะไม่ดองกันลูกจะไม่จับคู่กัน
ไม่เอาลูกจับคู่กัน
เขาบอกว่าดูแม่ด้วยดูพ่อด้วยเขากลัว
เขาสงสารลูก
คือหมายว่าจะไม่ให้ลูกมาเป็นแฟนกัน
คิมลูกของเขา
เอ
เออแต
อ
สมมติว่าเธอมีลูกชายฉันมีลูกสาวอะดองกันเพราะว่าพ่อแม่สนิทกัน
่ เอากัน
ทำไมอะทำไมดองกันไม่ได้ล่ะ
เหมือนในละครไงเหมือนในละคร
สงสารลูก เขาบอกสงสารลูก
ได้คิดว่าดองกันได้ไหมหมายถึงอ่ะ
เออ
เออ
คอยดูนะฉันจะจับลูกพวกเราให้เป็นแฟนกัน
ว้า
อ่ะถ้าเรามีลูกสาวเราเรียกสินสอดได้เยอะนะ
เออเออใช่
เออ
ผมคำนวณอยู่ในหัวแล้ว
เอาละ
คำนวณแล้วจะเอาลูกสาวหรือลูกชายดี
แสดงว่าย่าก็ไม่ติดถ้า
ย่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องสินสอด
อ่า
อ่ากินเรื่องอะไรลูก
ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสินสอด
เอา
อ๋อสมมติถ้าอนาคตเด็กรักกันเราก็รู้สึกว่าสนับสนุน
โอ้ยมันคิดไปไกลมากเลยค่ะ
เออ มันไกลมาก
มันไกลมากเลยนะเนี่ย
มันไกลเกินมันไกลเกินอ่ะ
แต่ดูสายตาย่าดูมีภาพในหัวหมดแล้วนะ
ใช่
จะให้ดองกันคอย
เออ
ซื้อบ้านติดกันเลย
เหมือนละครเลยมึง
เหมือนละครจริง
เหมือนละคร เหมือนละครเลยอะสองตระกูลเจอกัน
ๆเออ
เออ
อืม
เออ
อ่ะโอเค
เป็นอะไรกับลูกเนาะ
โอเคครับพี่ย่าขอบคุณครับ